สวัสดีค่ะ วันนี้เราเดินทางกทมไปขอนแก่นเนาะ แวะทานข้าวกันข้างทางก็จะเป็นผัดพริกแกงปลาบึกเนาะ จานนี้ชาชามละ แปดสิบบาทเนาะ ตอนนี้เรามาถึงกันที่โรงแรมที่ขอนแก่นแล้วเนาะ เราใช้เวลาในการเดินทางประมาณ เจ็ดชั่วโมงครึ่งเนาะ เพราะอะไร เพราะว่าฝนตกหนักตลอดการเดินทางเลย ที่พักของเราเราก็ walk in มาเนาะ ชื่อแกลเลอรี่เนาะ อยู่ริมริมบึงแก่นนครเนาะ ก็เป็นเหมือนคล้ายๆเป็นสวนสุขภาพริมบึงเนาะ ที่พักแล้วก็อยู่โซนบริเวณตรงริมบึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่นเนาะ ที่พักที่เราเข้าพักเนาะ ราคา เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเนาะ มีอาหารเช้าด้วย จะบอกด้วยนะว่าคีย์การ์ดเขาเนี่ยก็จะต้องทาบก่อนขึ้นชั้นเนาะ แล้วก็เราอยู่ชั้นสองด้วย นี่บรรยากาศห้องพักเนาะ ก็จะเป็นแนวสไตล์อิฐโล่งๆ เหมือนเราพักอพาร์ตเมนต์ ก็ทำให้รู้สึกว่าไม่น่ากลัวไม่ขนลุก ไม่หลอนตอนกลางคืนเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นภาพบรรยากาศของห้องพักเนาะ ส่วนวิวด้านหลังของเราก็จะเป็นตึกของคนอื่นนะคะ วิวเราจะไม่ใช่ริมบึงแก่นนครเนาะ ห้องน้ำก็พอได้นะคะ สำหรับสะอาดสะอ้าน สำหรับราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาท พร้อมอาหารเช้าเนาะ มีน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นก็โอเคแล้วค่ะ น้ำก็แรงเนาะทุกคน แล้วก็มีพวกกาแฟเนาะ มีน้ำเปล่าให้เนาะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า มีไดร์เป่าผมให้ จะบอกว่าตู้เสื้อผ้านี้มีไฟด้วยนะคะ
แล้วก็มีไดร์เป่าผมเนาะ
อ่า เนี่ยค่ะ ก็เป็นวิวบรรยากาศโดยรวมของที่พักเนาะ แล้วก็มาถึงนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ นั่งทำงานค่ะ งานเขาค่ะ พอดึกๆนิดนึงสักสองทุ่มก็ออกไปหาอะไรกินกันเนาะกับทีมงานเนาะ ที่ตลาดต้นตาลเนาะ เป็นครั้งแรกที่เรามาจังหวัดขอนแก่น จะบอกว่าขอนแก่นเจริญมากๆ แล้วก็ศูนย์อาหารตลาดต้นตาลคือใหญ่มาก ปลาร้าแซ่บมาก อาหารส้มตำลาบอะไรคืออร่อยมากเนาะ แล้วก็เสร็จจากนั้นก็มาเที่ยวตะวันแดงขอนแก่นกัน เป็นจังหวะดีมากเลยที่ตะวันแดงขอนแก่น มีวงดนตรีของพริกไทยมาพอดีเนาะ ก็เลยมีโอกาสได้ดูคอนเสิร์ตพริกไทยแบบบังเอิญบังเอิญเนาะ เราก็เลยอยากจะมาดูว่าตะวันแดงขอนแก่นนี้กว้างแค่ขนาดไหนเนาะ แล้วก็คนเยอะแค่ไหน อยากจะบอกทุกคนว่าพอมันเป็น คอนเสิร์ตเลย มันก็ใหญ่ก็โล่งแล้วก็ไม่แออัดด้วย ก็ได้มาดูบรรยากาศเนาะประมาณนี้เนาะตามที่ทุกคนเห็นแล้วเลยเนาะ ก็จะได้มี พลัง ในการไป ต่อสู้หน้างานในวันพรุ่งนี้เนาะ อ่า แล้วพริกไทยก็มาแล้วนะคะพริกไทยก็แสดงอยู่ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนาะ พอเสร็จจากดนตรีพริกไทยเนาะก็กลับบ้านไปพักผ่อนกัน และตอนเช้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ก็ลงมาทานอาหารนะคะ อาหารก็จะเป็นบุฟเฟ่ตามนี้เนาะ ก็จะมีพวกข้าวสวย ข้าวผัด ข้าว มีแกงต่างๆ มีไข่ มีไส้กรอก มีแฮมเนาะ แล้วก็มีข้าวต้ม ข้าวต้มหมูสับเนาะ ยามเช้า แล้วก็มีต้มจืด แล้วก็มีขนมปังกาแฟ standard ทั่วๆไปเนาะ แล้วก็มีน้ำ ผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ น้ำเปล่า แค่นี้ก็อิ่มไปสู้ต่อแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางไป ไปหน้างานช่วงบ่ายเนาะ เราก็มา ไหว้พระที่วัดหนองแวง เป็นวัดพระอารามหลวง อายุประมาณ สองร้อย กว่าปีเนาะ เป็นวัดประจำเมืองขอนแก่นเลย แล้วก็ เจดีย์ของเขานะสูง เก้า ชั้น ฉันจะบอกว่าข้างบนน่ะมันขึ้นไปได้นะทุกคน แต่ฉันน่ะไม่ได้ขึ้น เพราะฉันน่ะรีบ รีบไปรีบกลับเนาะ เพื่อมาอวยพร แล้วก็เพื่อจะไปอีกที่หนึ่งเนาะ แต่ว่าเนี่ยภาพบรรยากาศภายในของวัดเนาะ ที่นี่ฉันก็ได้บูชา พระประจำวันเกิดของตัวฉัน แล้วก็ของ คุณแฟนด้วยเนาะ คนละองค์เพื่อเสริมสิริมงคล แล้วก็ขอพร ให้ปังให้สำเร็จให้ชนะ เนาะ กับงานที่ฉันมาในจังหวัดนี้เนาะ แล้วก็ไหว้พระธาตุเพื่อเป็นสิริมงคลด้วย อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อของวัด หนองแวงขอนแก่นเนาะ เสร็จจากตรงวัดหนองแวงเสร็จแล้วเราก็มากันต่อที่ เทวาลัยพระพิฆเนศเนาะ ใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน ใช้เวลาในตรงนี้นานมากๆเนาะ เพราะว่าส่วนตัวไม่เคยมา เทวาลัย อะไรที่จะใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ มีพระพิฆเนศ พระศิวะ พระวิษณุ คือเยอะมากแล้วก็บอกเลยว่ามาที่นี่นะ แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะ รู้สึกว่าขนลุก ขลังจริง ถ้าใครมีโอกาสก็อย่าลืมมากันเนาะ เทวาลัย จะกด Google เป็นว่าเทวาลัย ขอนแก่น เทวาลัย พระศิวะขอนแก่น ประมาณนี้นะ ก็ให้เห็นภาพโดยรวมเนาะ นี่ค่ะ ก็มาขอพรเช่นกันเนาะ แล้วก็มาดูศิลปะต่างๆของที่นี่ที่อลังการเนาะ ส่วนตัวนะ รู้สึกว่าสวยมากๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมของที่นี่นะ แต่จะบอกทุกคนว่าถ้าเดินดีๆนะ กว้างมากที่นี่ค่ะ เราก็จะสำรวจตามถ้ำเนาะ ต่างๆอย่างรวดเร็ว แล้วก็รีบ รีบออก เพราะว่าต้องใช้เวลาในการเดินทางไปทำงานช่วงบ่ายเนาะ แล้วก็ต้องเดินทางกลับกรุงเทพหลังจากที่เราสำรวจหน้างานเลย เนี่ยค่ะ จุดแรกที่เรามาเราก็มาไหว้เนาะ ตามนี้ ตอนแรกเข้ามาแค่ถ้ำแรกนะทุกคน อยากจะบอกว่าขนลุกเนาะ เห็นพญานาคก็แอบกลัวจริงๆนะ จริงๆ อยากกลับสักกราบสักการะ แต่ว่ามาคนเดียวไง ไม่มีใครเข้ามาด้วย ก็แอบ แอบขนลุก แต่ก็ใจสู้ไง เพราะว่าอยากเห็น อยากมาไหว้ เดินทางมาตั้งไกลเนาะ ฝ่าฝนมาตั้งเกือบแปดชั่วโมงเนาะ เราก็ต้องมาเนาะ จริงๆไม่ได้รู้สถานที่ที่นี่เลยนะคะ อันนี้เราแค่ เอ่อ ค้นพบ วันที่เรามาถึงนะคะ แล้วก็เลยแบบ ฮะ ที่นี่มีด้วยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องการมากราบไหว้ เพราะว่าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปในเมืองบาดาลที่เป็นถ้ำเนาะ แค่ตรงนี้นะทุกคน ก็ขนลุกแล้วค่ะ จริงๆ อยากจะบอกเหมือนกันว่า ถ้าสมมติว่าใครมาแล้วก็สามารถจะเดินเข้าได้คนเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ก็แอบขนลุกแต่ใจสู้ไง เพราะว่าคิดว่าคืออยากมากราบ แต่ไม่รู้นะ จะวิวๆเหมือน เหมือนคล้ายๆมาก มันจะมีความรู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างเนาะ ที่อยู่ในที่นี่เนาะ เนี่ยค่ะ ถ้ำแรก อันนี้คือยังเป็นถ้ำ ถ้ำที่ไม่ยังไม่ใหญ่เนาะ แต่ว่าจะบอกว่าสวยมากๆเลยนะ ถ้าทุกคนเห็นในคลิปเนี่ย จะเห็นเลยว่าเราแบบว้าวมาก เราชอบมากแบบ คือสวยอะไรขนาดเนี้ย คือ คือทำดีมาก สวยมากไม่คิดเลยว่ามาขอนแก่นน่ะ
ถ้ำสวยมากเลยอะ
จะได้เจออะไรที่สวย ส่วนตัวชอบมากๆเลยนะคะ แล้วยิ่งศิลปะของที่นี่เขาก็ทำดีมาก
อืมอลังการมาก
แล้วเรารู้สึกเหมือนว่า มันขนลุก
สวย
เหมือนมี ท่านอยู่จริงๆอ่ะ ที่นี่เนาะ
สวยมากๆอืม ขนลุก จริงนะ ขนลุกเลยอ่ะ จริงอุ้ยสวย สวยอ่ะ แบบอลังการจริง
ไหว้ขอพรพระปู่ศรีสัตตะเลยเด้อครับเด้อ
ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ
ครับผม
โอ้สวยว่ะ โอ้สวยจริง อืมสวยจริงเนาะ มีเรือใบด้วย สวยมาก เขาทำสวยจริงๆเลยเหรอ สวยเนาะ สวยจริง สวยจริงนะทุกคน เป็นครั้งแรกนะที่มาที่นี่แล้วก็ เคยไปทุกที่นะ มีที่นี่รู้สึกแบบ สวยจริง สวยจริง สวยมากๆ
เวสสัพพุทธ พุทธัง
ให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ
อิติปิโสภควา จงท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต
อันนี้อันทำป่าอยู่
สุมหาราชิกา
ช่วงบ่ายเนาะเราก็เข้าทำงานสำรวจหน้างานระบบดับเพลิงกันเนาะที่โรงงานแห่งหนึ่งในขอนแก่นเนาะ หลังจากนั้นเราก็ ทานอาหารให้อิ่มเนาะแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพกันต่อเนาะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ